ก็วันนี้จะออกมาพูดถึง เรื่องการเยียวยาของทางรัฐบาลนะครับผมไอ้โควิด -19 เนี่ยนะครับผม ทางที่ดีนะครับผม รัฐบาล ต้องเยียวยาให้ทั่วถึงและ ยุติธรรมนะครับผม คือข้อเสนอผมคือว่า เขาบอกว่าจะตัดประกันสังคมมาตรา33อะไรเนี่ยออกเนี่ย มันไม่สมควรนะครับ นะ คุณต้องตรวจสอบ พูดตรงๆก็คือคุณต้องตรวจสอบว่ามาตรา33เขากินเงินเดือนเท่าไหร่ ถ้าเงินเดือนไม่ถึงหลัก 12,000 13,000 ขึ้นไปเนี่ยไม่สมควรตัดเขาหรอกครับผมบอกตรงนะ เพราะว่าคนพวกนี้ก็คือว่าเหมือนลูกจ้างรายวันครับผม เงินเดือนน้อยอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรรอบที่แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรรอบนี้เขาก็ไม่ได้อะไรอีกเหรอ ในเมื่อเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน บางคนถูกลดเงินเดือนบางคนถูกลดวันทำงานครับผม แล้วนายจ้างที่ไหนเหรอเขาจะไปช่วยคุณ เขาก็แค่ให้ช่วยคุณคุณทำงานไปแค่นั้นแหละ อาจจะทำก็บางคนทำ20 วันอาจจะลดลงเหลือ10 วัน15 วันเงี้ย คุณก็คิดดูเขาก็เดือดร้อนไหมแล้วคนประเภทนี้คนกลุ่มนี้เขาก็ ส่งประกันสังคมให้คุณตลอดเวลาเนี่ยผมถามจริง คุณก็สมควรให้สิทธิพิเศษเขาบ้าง ไอ้แค่ 3,500 เนี่ย2 เดือนก็ 7,000 เนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรหรอกครับผม อย่าเพิ่งไปตัดเขาเลยดูฐานเงินเดือนเขาก่อน ตรวจสอบก่อนได้ไหมผมจะให้รัฐบาลทำตรงนี้ตรวจสอบก่อน ว่าคนประกันสังคมอ่ะ เขาน่าเห็นใจไหมน่าสงสารไหม แล้วยิ่งเวดีหมอบุญอะไรนะไปบอกว่าขอคืนไม่ได้ขอทานยังไม่ได้คำตอบเลยจากประกันสังคมเนี่ยผมถามจริงคนประกันสังคมนี่มาตรา33น่าสงสารนะครับผม33 39อะไรเนี่ยก็เหมือนกันนะมั้งคงจะใช่เหมือนกันละมั้งสูสีหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็พวกเนี้ยน่าสงสารนะ รัฐบาลควรเห็นใจเขามากๆนะครับผมเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ ส่งเงินประกันสังคมให้คุณตลอดเวลา คุณคิดดีๆนะครับผม อันนี้เรื่องจริงนะ อย่างจะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรเนี่ยผมก็บอกตรงนะบางคนก็รวยนะ คุณมาตรวจสอบดีๆ ไปดูสิบางคนมีรถเก๋ง 3-4 คันน่ะ มีบ้านหลังเบ้อเร่อเบ้อร่ามีที่ดินเยอะแยะแต่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งบ้านทั้งครอบครัวเลย บางบ้านจนก็จนจริงแต่ส่วนมากจนแต่ว่าส่วนน้อยที่ว่าจะมีรวยอยู่แต่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมมาตรวจสอบดีๆนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ คุณสมควรลงใหม่ได้แล้วทำใหม่เถอะเพราะว่า อันเก่าเนี่ยมันหมดอายุไปแล้วคุณสมควรที่จะต้องมารื้อฟื้นใหม่ตรวจสอบข้อมูลกันใหม่ว่าเขามีจริงหรือไม่มีจริง ครับผม อย่างคนละครึ่งนี่ผมก็ ไม่ได้เห็นด้วยหมดนะว่าคุณจะสมควรได้หมดหรือไม่ได้หมดผมไม่รู้นะแต่ว่า คนละครึ่งนี่คือคนที่แบบคนที่เขาได้คือคนที่เขามีความรู้นะ ที่เขามีความสามารถนะเยอะนะ ที่เขาได้เนี่ยแล้วคนมีฐานะพอปานกลางทั้งนั้นเลยนะบอกตรงนะไม่ใช่คนจนจริงนะคนละครึ่งนะ ตรวจสอบดีๆผมบอกตรงว่าจะให้รัฐบาลเนี่ย เอาไปพิจารณาเนี่ยพิจารณาเยอะๆว่าใครสมควรได้ไม่สมควรได้อย่าเพิ่งตัดใครส่วนใดส่วนหนึ่งออกเลยครับผม แต่อย่างที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือราชการเนี่ยโอเคเขาไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วเขาได้กินเงินเดือนตลอดอยู่แล้วทั้งปีทั้งชาติอยู่แล้ว แล้วพวกคนรวยๆเนี่ยเขามีภาษีเสียให้คุณเนี่ยเดือนละแสน 2 แสน 3 ล้านล้านเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกคนนี้เขามีตังค์อยู่แล้วคนพวกนี้เขามีเงินอยู่แล้ว ผมยังให้ตรวจสอบเลยในบัญชีทั้งหมดอ่ะใครมีเงิน1 ล้านขึ้นไปเนี่ยไม่สมควรได้ตรงนี้ ใครมีเงินมีบ้านมีรถมีที่ดินราคาหลัก1 ล้านขึ้นไป รวมกันแล้ว1 ล้านขึ้นไปไม่สมควรได้การเยียวยา นะครับผม เพราะว่าคุณมีเป็นเงินเป็นล้านแล้วคุณสมควรที่จะอยู่ได้แล้วคงไม่เดือดร้อนแล้วล่ะไอ้เงินแค่ 3,000 2,000 3,000 นี่เขาคงไม่เดือดร้อนแล้วแต่คนพวกนี้เขายิ่งมีเขาก็ยิ่งงกนะ อันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็ไม่รู้นะตรงนี้นะเขาไม่ยอมรับกันเยอะแยะนะแต่ก็ว่า เอาความเป็นจริง อันเนี้ย ดีกว่าคุณไปเอามาตรา33ออกมามาตรา33นี่ผมบอกตรงนะเขาน่าสงสารเขามีเยอะแยะนะครับผม ไม่ใช่ว่า เขารวยนะ เขาทำงาน คนจากต่างจังหวัดทั้งนั้นนะมาทำงานเนี่ยเพื่ออะไร เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง เงินทองไม่มีถึงมาทำงานมาด้านรนมาทำงานเนี่ยมาตรา33เนี่ย ถ้ามีเงินมีทองผมก็ไม่อยู่ผมก็ไม่มาหรอกครับไอ้ทำงานหรอกนะในเมืองเนี่ยผมบอกตรงนะ เป็นผมผมก็ไม่มาหรอกทำงานที่อื่นผมก็ไม่มาหรอกอยู่ที่บ้านดีกว่าเป็นเกษตรกรชาวนงชาวนาดีกว่าเขาคงจะได้เงินดีกว่าด้วยเงินเยียวยาอะไรก็ได้ทุกรอบ คุณคิดดีๆนะครับผมอยากให้รัฐบาลคิดตรงนี้ให้มากๆให้ถ้วนที นะครับผม ถ้าใครเห็นคิดเหมือนผมก็กดใจ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมให้รัฐบาลเขารู้เลย ผมนี่เป็นเสียงข้างน้อยมากเลยเพราะว่าผมอาจจะมีคนติดตามว่าไม่ถึง10 คนนะแต่ผมก็พูดเอาความจริงมาพูดนะให้กระจ่างแจ้งนะครับผม อยากให้รัฐบาลรับทราบบ้างว่า คนมาตรา33ก็เป็นคนนะครับมีหัวใจนะครับผม สมควรดูแลเขาบ้างนะครับผม คุณจะรอให้เขาตกงานเหรอมันเป็นไปได้เหรอคุณให้เขารอเขาตกงานตกการก่อนเหรอแล้วต้องไปเรียกร้องเขาเหรอผมบอกตรงไปเรียกร้องเอาจริงๆอ่ะนายจ้างเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณหรอก เขาก็ไม่อยากจะทำหรอกว่ามันวุ่นวายมันเสียเวลาเขา นายจ้างเขาก็บอกว่า ตกก็ตกไปนี่หมายความว่าไม่ตกคือหมายความว่ายังไม่ได้ออกงานแค่นั้นเอง เงินเดือนเคยมีอยู่10,000นี่เหลือ 5,000 3,000เงี้ย คุณก็ทำไปก่อนอย่างเงี้ย คุณ ทางรัฐบาลครับผมพิจารณาดีๆนะครับผมอย่าเพิ่งตัดใครออกทั้งนั้น ช่วย ลงมาวิเคราะห์หน่อยนะครับผม ว่าใครสมควรได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีความสุขนะครับผมความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนากันนะครับผม ช่วยกันแชร์ไปนะครับถ้ามันดีมีสาระครับผมถ้าไม่ดีมีสาระก็ผ่านไปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ